สวัสดีครับ พบกับรถมือสองของ Master ครับ วันนี้จะพามารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Toyota CH-R หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับ ก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้ก็น่าสนใจมากๆครับ เพราะมีชุดแต่งเข้ามาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา ลองดูรีวิวรถคันนี้รอบๆคันก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดู ตัวรถกันเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นไฮบริดนะครับ ก็ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม Daytime นะครับ นี่ฮะ กันชนก็จะมีมุมกันชน ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ กันชนหน้า ไฟตัดหมอกนะครับนี่ครับเซ็นเซอร์หน้านะครับ โลโก้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวเรื่องของ P-Cat นะครับ มาดูในส่วนของ อ่าตัวล้อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับของโคอินนะครับ นี่ฮะผมบอกเลยว่าสวยนะฮะ แล้วก็จะมีตัว จันดิสนะครับ เป็นเสาะร่องนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโช้คของเทอินให้ด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่าครบนะครับ ซื้อคันนี้ไปคุ้มจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวลอง วนดูรอบๆกันก่อนนะครับ ตัวรถนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ แล้วก็สวยมากนะครับ ประวัติดีนะครับคันนี้ นี่ฮะ รอบๆกันเลยนะครับ สำหรับ CH-R นะครับ Hybrid High ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นท่อคู่ของ เอช เค เอส นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังดูนะครับ ก็จะมีแผ่นปิดฝาท้ายนะครับ นี่ฮะดู เรื่องของ ตัวตะเข็บรถนะครับ แล้วก็ น็อตกันน็อตฝาท้ายนะครับ ก็ไม่มีถอดนะครับ นี่ฮะ ให้ชัดๆเลยน็อตฝาท้ายไม่มีถอดเลยนะครับ มาดูใน ด้านล่างกันบ้างครับ นี่ฮะอุปกรณ์นะครับ ก็จะเป็นชุดซ่อมนะครับ ครบทั้งหมดนะครับนี่ก็จะเป็น อ่าหัวหัวถอดบล็อกล้อนะครับ ปั๊มลมนะครับ ท่อรถจะเป็นเดิมๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูในตรงห้องเครื่องกันครับ มาดูห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ไฮบริดนะครับ นะครับ ก็จะเป็นสเปคเดิมๆนะครับ ห้องเครื่องสะอาดใหม่นะครับ ดูฝากระโปรงนะครับ ตะเข็บด้านข้างนะครับ รอยน็อตด้านหน้านะฮะ เดิมๆหมดเลยนะครับ ตัวรถนี่สวยเลยนะฮะ ดูฝากระโปรงครับ เดิมโรงงานทั้งหมดเลย ไม่มีถอดนะครับ ไม่มีถอดทำสีนะครับตัวนี้ สวยเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันครับ เข้ามาดูส่วนของภายในตัวรถนะครับ นี่ฮะ ตัวเบาะก็นะครับ ก็จะเป็นมีปรับแบบลัมบ้าหลังนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็น Kevlar นะครับ ลาย ที อาร์ ดี นะครับ Push Start นะครับ ครับดู multifunction นะครับพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีระบบการรถออกนอกเลนนะครับ แล้วก็จะมี P-Cast นะครับ ป้องกันการชน นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในภายในตัวรถนะครับ ก็ดูตัวออปชันที่พวงมาลัยนะครับ ก็จะมี ทั้งหมดเลยนะครับ Cruise Control ระบบ multifunction นะครับ ดูที่หน้าจอเลขไมล์นะครับ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน นะครับ นี่ก็เป็นโหมดการขับขี่นะครับ Sport Manual Eco นะครับ สามารถเรียกได้นะครับ ตัวหน้าจอนะครับ ก็จะเป็น Kenwood นะครับ หน้าจอ Kenwood แอร์อัตโนมัตินะครับ พร้อมรีโมทนะครับ นี่ก็จะเป็นช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ยู เอส บี ได้นะครับ หัวเกียร์นะฮะ ระบบเบรกไฟฟ้านะครับ ออโต้โฮนะครับ แล้วก็จะมีโหมด อี วี โหมดนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ สวยจริงๆครับ เนียนมากครับ ดูครับ ตัวเบาะนะฮะ เบาะการใช้งานน้อยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันครับ นะครับแผงประตูด้านข้างนะฮะ ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ตัวนี้ก็แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ น้อยมากครับ เพดานนะครับ สวยเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองไปสรุปราคากับเรื่องไฟแนนซ์ครับผม โอเคครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ก็มาสรุปกันให้อีกทีนะครับสำหรับ Toyota CH-R หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวยอดจัดไฟแนนซ์นะครับได้เต็มนะครับผ่อนนานได้ถึงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับ ดอกเบี้ยครับจะมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้น สองจุดห้าเก้า นะครับ ลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะฮะ ถ้าพลาดนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ คันนี้ สภาพดีๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ช่วง ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือสอบถามกันเข้ามานะครับ ผมก็จะฝากเบอร์โทรไว้ในช่อง YouTube นะครับ ที่สดถ้าลูกค้าสนใจนะครับ สอบถามเงื่อนไขไฟแนนซ์กันได้ก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณครับผม